สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้จะมาพูดถึงตัว Bitcoin กันหน่อยนะครับว่ายังมีแรงเทขายอยู่หรือเปล่านะแล้วก็พูดถึงแนวโน้มนะของตัว Bitcoin กันหน่อยนะว่า ใกล้เข้าใกล้นะบูรันที่แท้จริงหรือยังนะแล้วก็จะมีความเสี่ยงจากแรงเทขายอื่นๆจากทางไหนได้บ้างนะครับก็เช่นเคยนะคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์เพื่อนๆนะก็จะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยตัว Bitcoin ก็วิ่งนะอยู่ที่ระดับประมาณสัก บางครั้งก็หยุดหลุดนะครับ 40,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะแต่ว่าตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้นั้นเนี่ยก็ยังสามารถที่จะยืนอยู่เหนือนะครับ 40,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC ได้อยู่นะครับอยู่ที่ระดับประมาณ 41,700 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับแรงเทขายโดยส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็หนีไม่พ้นในเรื่องของตัว Spot Bitcoin ETF นะจากทาง Grayscale นะครับแต่ดูแนวโน้มแล้วนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามาดูค่า Discount หรือว่าค่า Premium นะครับ to NAV นั้นเนี่ยดูเหมือนจะเป็น 0% แล้วนะตอนนี้นะครับดังนั้น แรงเทขายเนื่องจากการที่คนเคยซื้อถูกนะครับแล้วก็มี ETF เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ไปขายแล้วเนี่ย สาเหตุจากตรงนี้น่าจะน้อยลงแล้วนะครับแต่ว่าอีกสาเหตุหนึ่งที่ถ้าเกิดยังมีแรงเทขายนะครับจากทาง Grayscale อยู่นั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องของค่าธรรมเนียมนะที่ ของ Grayscale นะครับที่ยังสูงอยู่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราดูตัว Bitcoin ETF Tracker นะที่มีการติดตามนะครับตัว Bitcoin ETF ตอนนี้นั้นเนี่ย Grayscale นั้นเนี่ยก็ยังมี Asset Under Management นะ มูลค่าสูงที่สุดอยู่นะเป็นอันดับ1อยู่นะ อันดับ2จะเป็นของ BlackRock นะครับแล้วก็อันดับ3ตามมาด้วยนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัว ของ Fidelity นะครับ ซึ่ง ตอนนี้เองนั้นเนี่ยตัว Bitcoin นะตัว Bitcoin Spot ETF นะครับในรอบ เรียกว่าจริงๆในรอบ11 วันนะในวันที่ 11นั้นเนี่ยที่มีการเทรดกันนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราดู volume การเทรดนั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นนะว่า ตัวของทาง BlackRock แล้วก็ Fidelity รวมกันนั้นเนี่ยดูเหมือนจะ เยอะนะครับกว่า volume การเทรดนะของตัว GBTC ของ Grayscale แล้วนะครับ ก็น่าติดตามกันต่อไปนะครับแล้วก็ตอนนี้เองนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราดู พวกสถาบันทางการเงินต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น ETF ประเทศบริษัทเอกชนนะบริษัท ที่อยู่ในตลาดหุ้นนะรวมถึง Mining เองนะเนี่ยถือ Bitcoin อยู่ประมาณสัก2ล้าน BTC นะครับซึ่งก็คิดเป็นประมาณ 9.6 นะครับ 9.6% ของจำนวน Bitcoin ทั้งหมดที่มีอยู่นะนี่เป็นข้อมูลณวันที่ 26 เดือนมกราคมนะครับ ซึ่งตัว Grayscale เองนั้นเนี่ย ตอนนี้นะถือ Bitcoin ที่มีอยู่นะครับก็อยู่ประมาณสักระดับ 500,000 นะ 12,000 กว่า Bitcoin นะครับซึ่งก็ลดลงมาเยอะนะ ถ้าเกิดกลับไปดูข้อมูลเก่าๆก่อนหน้านี้นะเนี่ย ตัว Grayscale ถือ Bitcoin อยู่เยอะเลยนะประมาณสัก 600,000 กว่า BTC นะครับ แล้วก็ใน list นี้นะเนี่ยเราเริ่มเห็นนะว่าตัว iShares Bitcoin Trust นะของทาง BlackRock เนี่ยขึ้นมานะเป็นอันดับ 2 แล้วนะที่มีการถือ Bitcoin นะอยู่ที่ระดับประมาณ เกือบ 50,000 BTC นะครับ นอกจากนั้นก็ตามมาด้วยตัว ETF ของทางสหรัฐอเมริกาอีกตัวหนึ่งนะก็คือ Fidelity นะครับถือ Bitcoin ประมาณ 43,000 กว่า Bitcoin นะ2 ETF รวมกันนี้นั้นเนี่ยก็ถือว่าเกือบจะแตะแสน BTC แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราดูในรอบประมาณสัก 10 วันนะในวันที่ 10นะของในรอบ 10 วันที่มีการเริ่มเทรดนะตัว Bitcoin Spot ETF นั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นนะว่ามีแค่กองทุนเดียวก็คือ Grayscale นะครับที่มี Bitcoin ไหลออกนะมีเป็น outflow ออกไปนะติดลบประมาณ 4.7 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะนอกจากนั้นนะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของทาง BlackRock นะ Fidelity ARK Investment นะครับมี inflow เข้ามาทั้งหมดเลยนะก็มีแค่ Grayscale นะต้องจับตาดูนะครับในอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะเนี่ยจะเป็นยังไงนะแต่ว่าดูค่าพรีเมียมนะเนี่ยเป็น 0% แล้วนะสำหรับตัว Grayscale นะครับ ซึ่งอีกหนึ่งความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับในเรื่องของแรงเทขายที่อาจจะเกิดขึ้นนั้นเนี่ยถัดไปนั้นเนี่ยก็น่าจับตามองนะครับอย่างที่ผมเคยแชร์ข้อมูลไปก่อนหน้านี้นะครับเราจะสังเกตเห็นนะว่า ในช่วงปีนะครับที่ Bitcoin halving นั้นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นนะว่าราคาเนี่ยจะกลับ มาแตะนะที่ประมาณเส้น 20 weekly moving average นะซึ่งจะเกิดขึ้นนะในช่วง ก่อนนะก่อน halving นะครับสีเหลืองที่ผม mark ไว้ตรงนี้เนี่ยที่เป็นแท่งสีเหลืองตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นช่วงที่ Bitcoin halving นะครับจะสังเกตเห็นว่าก่อน halving นั้นเนี่ยจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะที่ราคาของตัว Bitcoin เนี่ยจะกลับลงมาแตะนะที่เส้น 20 weekly moving average นะเคยเกิดขึ้นนะเดือนกุมภาพันธ์ปี 2020 นะครับในการ halving ปี 2016 นะครับเกิดขึ้นเหมือนกันนะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะปี 2020 นะครับแล้วก็ในช่วงปี 2012 ที่มีการ halving ในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2012 เนี่ย ตัวราคาของตัว Bitcoin ก็กลับลงมาแตะนะที่เส้น 20 weekly moving average เนี่ยก่อน halving นะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เหมือนกันนะดังนั้นช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ที่จะถึงนี้นั้นเนี่ยเป็นช่วงที่น่าจับตามองเหมือนกันนะ Bitcoin เองนะทำจุดสูงสุดนะของปี 2024 ในช่วงที่มีการอนุมัติตัว Spot Bitcoin ETF นะไปแตะที่ระดับประมาณเกือบ 49,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ 49,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับแล้วก็แนวโน้มตอนนี้เนี่ยดูเหมือนกำลังจะลงมาแตะนะครับที่เส้น 20 weekly moving average เหมือนที่เคยเกิดขึ้นในช่วง cycle ที่ผ่านมาเหมือนกันนะผมพยายามหาคำตอบนะว่าทำไมช่วงนี้นั้นเนี่ย ราคาของตัว Bitcoin ในช่วงประมาณกุมภาพันธ์หรือว่าก่อน halving นั้นเนี่ยจะมีการย่อตัวต่ำกลับลงมาแตะนะที่เส้น 20 weekly moving average นะครับส่วนหนึ่งที่อาทิตย์ที่ผ่านมาอาจจะมาจากในเรื่องของการเทขายนะครับตัว Grayscale ก็เป็นได้นะแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่อาจจะเป็นไปได้นะเนี่ยน่าจะเป็นการเทขายของทาง miner นะครับซึ่ง miner เองนั้นเนี่ย แน่นอนว่าถ้า Bitcoin halving นั้นเนี่ยก็ ค่า difficulty ในการขุดค่าความยากในการขุดเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับจะต้องมีการเพิ่มอุปกรณ์ซื้ออุปกรณ์หรือว่าลงทุนนะอุปกรณ์ในการ ขุดเพิ่มขึ้นนะครับก่อนที่ Bitcoin จะมีการ halving นั่นน่าจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะที่ทำให้ในช่วงก่อน halving นะในช่วงประมาณต้นปีเนี่ยเราเห็นนะว่า ตัว Bitcoin นั้นเนี่ย ราคาของตัว Bitcoin ย่อตัวต่ำลงมานะครั้งนี้ก็ต้องมาดูกันนะว่าจะย่อตัวต่ำลงมาแตะนะที่เส้น 20 weekly moving average หรือเปล่านะซึ่งถ้าเกิดเราดู indicator นะอย่างตัว miner outflow นะหารด้วย miner revenue หรือว่าหารด้วยรายได้ของ miner นั้นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นนะเส้นสีแดงนั้นเนี่ยก็คือสามารถที่จะเป็นตัวแทนนะครับของ การที่ miner นะครับส่งตัว Bitcoin ออกไปนะครับ จาก address ของตัวเองนะซึ่ง อาจจะไม่ได้ส่งไปขายก็เป็นได้นะครับหรืออาจจะส่งไปขายอย่างที่บอกว่าต้องการลงทุนเพิ่มนะครับเราจะสังเกตเห็นนะอย่างเช่นช่วงเดือน กุมภาพันธ์ประมาณช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2012 นะซึ่งก็เป็นช่วงที่ Bitcoin ราคา Bitcoin ย่อตัว ลงมาแตะนะที่เส้น 20 weekly moving average นะครับเราจะสังเกตเห็นว่าก่อนหน้านี้ miner นั้นเนี่ยมีแท่งสีแดงเกิดขึ้นนะครับ ก็อาจจะประเมินได้นะว่า miner นั้นมีการส่งนะตัว Bitcoin ออกไปนะแล้วก็ ขายนะครับทำให้ในช่วงประมาณ ต้นปีนะของปีที่ Bitcoin halving นั้นเนี่ยราคาย่อตัวต่ำลงมาแตะนะที่เส้น 20 weekly moving average นะครับอันนี้คือเห็นภาพชัดเลยนะในช่วงปี 2012 นะครับมี outflow ออกไปนะจากทาง miner นะครับปีนี้เองนะปี 2024 เองนั้นเนี่ยเราเห็นนะว่าเส้นสีแดงนะครับที่วัด outflow นะของทาง miner ที่มีการส่งออกไปนั้นเนี่ยดูเหมือนจะอยู่ในระดับที่สูงอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็เราจะสังเกตเห็นนะว่าราคา Bitcoin นะก็เส้นสีน้ำเงินนั้นเนี่ยคือราคา Bitcoin ก็ย่อตัว ลงมานะครับตามจำนวนนะ มีความเชื่อมโยงมีความสัมพันธ์กันอยู่เหมือนกันนะระหว่าง2กราฟนี้ว่า เมื่อ outflow นะออกจาก miner เนี่ยราคา Bitcoin ก็ย่อตัวต่ำลงมานะแต่ว่าจนถึงตอนนี้เองเนี่ยเรายัง เห็นนะว่าราคาของตัว Bitcoin นั้นเนี่ยยังสามารถที่จะยืนอยู่เหนือเส้น 20 weekly moving average อยู่นะครับก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือเปล่านะ cycle นะของตัว Bitcoin จะกลับมาแตะนะที่เส้น 20 weekly moving average ในช่วง quarter ที่1นะครับเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับ ในเรื่องของราคาของตัว Bitcoin เองนั้นเนี่ยเราตามมาตลอดก็คือการทำจุดสูงสุดนะในช่วงจะบอกว่า mid cycle ก็ได้นะครับจุดหนึ่งที่เราสังเกตดูนะครับถ้าใช้ตัว indicator Fibonacci retracement วัดดูนั้นเนี่ยในช่วงประมาณ cycle ในการ halving Bitcoin ปี 2020 นั้นเนี่ยราคาของตัว Bitcoin ทำจุดสูงสุดนะครับ ในช่วงที่ ทำจุดสูงสุดนะไปแตะที่ระดับประมาณ 61.8% นะของเส้น Fibonacci Retracement นะครับซึ่งถ้าเกิดใช้ assumption เดียวกันนี้นั้นเนี่ยใช้วัดนะราคาของตัว Bitcoin ใน cycle นี้เนี่ย ตอนนี้ราคาของตัว Bitcoin นะใน cycle นี้เนี่ยก็เรียกว่ากลับไปขึ้นไปแตะนะที่ระดับประมาณ เส้น 61.8% แล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดเราดูตอนนี้เองนั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นนะว่า ในช่วงปี 2019 นะราคาของตัว Bitcoin สุดท้ายแล้วนั้นเนี่ยก็ย่อตัวนะครับ ทะลุนะเส้น 20 weekly moving average ลงมานะครับแล้วก็พยายามที่จะไปแตะนะแล้วก็ พยายามที่จะทะลุขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะแต่ว่าในปี 2019 นั้นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นนะว่า ราคาตัว Bitcoin เนี่ยทำไส้เทียนนะครับทะลุไปแตะนะที่เส้น 20 weekly ที่เส้น 61.8% นะครับแล้วก็พยายามที่ แล้วก็มีแท่งเทียนนะอีกแท่งหนึ่งนะครับ ที่เกือบจะขึ้นไปแตะที่ระดับ 61.8% Fibonacci เหมือนกันนะแล้วก็ย่อตัวต่ำลงมานะครับ ครั้งนี้ตรงนี้นั่นเนี่ยดูเหมือนว่าจะเกือบจะลงมาแตะที่เส้น 20 weekly moving average นะครับแล้วก็ กลับขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มีการกลับขึ้นไปนะที่ระดับประมาณสักเส้นที่ระดับประมาณ 50% นะของ Fibonacci retracement ที่ตรงนี้นะครับดังนั้นตอนนี้เองนั้นเนี่ย ที่ระดับ 50% นะของ Fibonacci retracement เนี่ยราคา Bitcoin อยู่ที่ระดับประมาณ 42,000 นะก็ต้องมาดูกันว่าตรงนี้ย่อตัวต่ำลงมาแล้วนั้นเนี่ยจะ กลับขึ้นไปนะครับที่ระดับ 50% Fibonacci retracement อีกหรือเปล่านะครับแล้วก็จะทำซ้ำเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในช่วง ปี ไซเคิลปี 2020 หรือเปล่านะที่สุดท้ายแล้วนั้นเนี่ยก็ ย่อตัวนะครับ ต่ำลงมากว่าเส้น 20 weekly moving average นะครับซึ่งตอนนั้นเองนั้นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นนะว่า Bitcoin นะจากเท่าเราวัดนะครับจากจุดสูงสุดนะของตัว Bitcoin นะครับ วัดจากจุดสูงสุดไปที่ ระยะเวลานะครับจากที่เรา Bitcoin ทำราคาจุดสูงสุดจน หลุดนะครับที่เส้น 20 weekly moving average เนี่ยใช้เวลา 91 วันนะดังนั้นถ้าเกิดทำซ้ำนะครับจากจุดสูงสุดตรงนี้นะในช่วงที่มีการอนุมัติตัว Spot Bitcoin ETF นะไปอีก 91 วันนั้นเนี่ยจะไปที่ประมาณเดือน เมษายนปี 2024 นะครับซึ่งก็เป็นช่วงที่ Bitcoin มีการ halving นะซึ่งจะมีการ halving ในช่วงประมาณวันที่ 18 นะครับเดือนเมษายนนะครับซึ่งตรงนี้เองนะเนี่ยก็มีความสัมพันธ์อยู่นะถ้าเกิดเราเทียบนะกับช่วงกับทาง macroeconomic หรือว่าการขึ้นลงดอกเบี้ยของเฟดนะครับจะสังเกตเห็นนะว่า Bitcoin เองในช่วงปี 2019 แล้วเนี่ยทำจุดสูงสุดนะครับก่อนที่เฟดนะครับจะมีการ ลดดอกเบี้ยครั้งแรกนะแล้วก็หลุดนะที่เส้น 20 weekly moving average เนี่ยในช่วงเดือน เมษายนนะครับในช่วงเดือนเมษายนนั้นเนี่ยมีความสำคัญอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าตอนนี้เองนั้นเนี่ยตลาดนะมองว่าเฟดนั้นเนี่ยจะมีการลดดอกเบี้ยครั้งแรกนะในช่วงประมาณเดือน5นะเดือนพฤษภาคมนะดังนั้น เดือนเมษายนนั้นเนี่ย ถ้า Bitcoin ทำซ้ำนะทำจุดสูงสุดนะครับ หลุดนะที่เส้น 20 weekly moving average ในช่วงเดือนเมษายนนั้นเนี่ยก็คือจะเป็นช่วงประมาณที่เฟดนั้นเนี่ยจะมีการลดดอกเบี้ยนะครั้งแรกนะแล้วก็ก่อนที่เฟดจะมีการลดดอกเบี้ยครั้งแรกเนี่ยถ้าทำซ้ำเนี่ยอาจจะวิ่งขึ้นไป แตะนะที่เส้นเกือบจะแตะเส้น 61.8% Fibonacci retracement เหมือนเดิมหรือเปล่านะเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในช่วงปี 2019 นะครับ นั่นก็เป็นการวิเคราะห์นะของตัว Bitcoin นะเทียบกับ cycle ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ดูตัว Bitcoin Dominance นะ Bitcoin Dominance เองตอนนี้เองนั้นเนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณสัก 52 นะครับจุด32% นะครับก็ ดูเหมือนจะคล้ายๆนะครับกับ cycle ก่อนหน้านี้อยู่นะ cycle ก่อนหน้านี้เนี่ย ตัว Bitcoin Dominance นั้นเนี่ยทำจุดสูงสุดนะไปแตะที่ระดับ 61.8% ที่ตรงนี้นะครับตอนนี้เองราคา Bitcoin ยังไม่ไปแตะนะที่ระดับ 60 ไอตัว Bitcoin Dominance นะครับยังไม่ไปแตะที่ระดับ 61.8% อยู่นะ ซึ่ง ต้องมาดูนะว่า pattern นั้นเนี่ยจะเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นนะครับในช่วงนี้หรือเปล่านะที่ ตัว Bitcoin Dominance นั้นเนี่ยเรียกว่ามีการที่จะ เหมือนจะย่อตัวต่ำลงมานะครับกว่าเส้น 20 weekly moving average นะครับแต่สุดท้ายก็สามารถที่จะ วิ่งกลับขึ้นไปนะครับตอนนี้ต้องมาดูกันนะว่าจะทำซ้ำนะเหมือนที่เคยเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ ย่อตัวต่ำลงมานะแล้วก็วิ่งกลับขึ้นไปทำจุดสูงสุดนะครับแตะที่เส้น 61.8 Fibonacci retracement หรือเปล่านะต้องมาลุ้นกันนะครับซึ่งการที่ Bitcoin นะครับย่อตัว ถ้าเกิดเทียบนะกับราคาของตัว Bitcoin ตอนนั้นเองนั้นเนี่ยราคาของตัว Bitcoin ทำจุดสูงสุดนะครับ อยู่ในช่วงที่ ตัว Bitcoin Dominance นะไปแตะนะครับ เรียกว่าตัดนะที่เส้น 50% ของ Fibonacci Retracement ก็คือประมาณช่วงนี้นะครับจุดตัดตรงนี้เนี่ยเป็นจุด ที่ mark นะครับตัว Bitcoin จุดสูงสุด ตรงนี้นะครับตอนนี้เองนั้นเนี่ยราคาของตัว Bitcoin Dominance ยังไม่ไป cross over นะที่ระดับ 50% retracement ตรงนี้อยู่นะครับ ดังนั้นถ้ายึดตามนี้เนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะว่าในช่วงที่ถ้าทำซ้ำนะกับ cycle ก่อนหน้านี้เนี่ย Bitcoin อาจจะ มีการวิ่งขึ้นไปนะมีแรงส่งอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็ในช่วงที่ Bitcoin Dominance นั้นเนี่ย ไปตัดนะที่เส้นที่ระดับ 50% นะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็หลังจากที่ อยู่ในจุดที่สูงที่สุดนั้นเนี่ย ราคา Bitcoin นะครับก็ย่อตัวต่ำลงมาหลังจากที่ตัดนะที่เส้น 50% ตรงนี้แล้วนั้นเนี่ยราคา Bitcoin เทียบใน USD เนี่ยก็ย่อตัวต่ำลงมานะครับ นั่นก็เป็นตัว Bitcoin นะครับที่ Bitcoin Dominance นะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนๆดูนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะอีก indicator หนึ่งนะครับที่น่าจับตามองก็คือ ตัว Stablecoin Dominance นะตัว USDT Dominance นะครับซึ่งถ้าเกิดเราจะ ลอง mark จุดนะครับที่บิตที่ตัว Stablecoin Dominance นั้นเนี่ยทำ จุดต่ำสุดนะในอดีตที่ผ่านมานะครับ ถ้าเกิดเราจะลอง mark ดูนะตรงนี้ ผมจะปรับกราฟนะเป็น regular นะครับ ซึ่งตรงนี้นั้นเนี่ยก็ดูจะมีความเชื่อมโยงนะมีความสัมพันธ์นะกับ ตัวราคานะของตัว Bitcoin เหมือนกันนะในช่วงที่ Bitcoin ทำ จุด สูงสุดนะครับจะสังเกตเห็นนะว่า ตัวแท่งเทียนนั่นเนี่ยก็คือตัว Stablecoin Dominance นะครับซึ่งจะสังเกตเห็นนะว่า ในช่วงนะที่ตัว Bitcoin Dominance นั้นเนี่ยอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดนะครับแตะนะครับที่เส้น trend line ตรงนี้นะอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดตรงนี้นั่นเนี่ย จะเป็นช่วงที่ Bitcoin ทำจุดสูงสุดนะเป็น local top นะเหมือนที่เกิดขึ้นในช่วง July ปี 2019 นะครับ วันนี้ก็เดือน February ปี 2020 นะครับทำจุดสูงสุดตรงนี้นะตัวเส้นสีฟ้านั้นเนี่ยคือราคาของตัว Bitcoin นะครับเทียบใน USD นะครับแล้วก็แตะนะครับข้างล่างตรงนี้เนี่ยก็ Bitcoin ทำจุดสูงสุดนะครับแตะข้างล่างตรงนี้เนี่ย Bitcoin ทำจุดสูงสุดอีกทีหนึ่งในช่วงเดือนตุลาคมปี 2020 นะครับ ซึ่งตอนนี้เองนั้นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นนะว่า Bitcoin Dominance นั้นเนี่ยพยายามที่จะทะลุนะครับที่เส้น 20 weekly moving average ตรงนี้ อยู่นะครับซึ่งก็เป็น เลเวลที่ค่อนข้างสำคัญเลยทีเดียวนะว่าจะทะลุตรงนี้ขึ้นไปได้หรือเปล่านะถ้าทะลุตรงนี้ขึ้นไปได้นั้นเนี่ยแน่นอนราคา Bitcoin นั่นหมายถึงนะมีการเทขายนะแล้วก็เอามาเก็บในรูปแบบของ stablecoin เราถึงเห็นว่า stablecoin dominance พุ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็ราคา Bitcoin ก็น่าจะมีแนวโน้มที่ย่อตัวต่ำลงมานะแต่ว่าถ้าเกิดไม่สามารถที่ทะลุตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับย่อตัวนะครับกลับลงมาแตะนะที่เส้น trend line ตรงนี้เนี่ย ก็มีความเป็นไปได้ว่าราคา Bitcoin อาจจะสามารถที่จะวิ่งต่อขึ้นไปได้อีกอยู่นะครับ นั่นก็เป็นตัว Bitcoin นะครับที่อยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับในมุมมองต่างๆนะในเรื่องของตัว Ethereum เองนะครับ Ethereum เองนั้นเนี่ยก็เป็น อีกหนึ่ง altcoin นะครับที่เรียกว่าเป็น King of altcoin นะแล้วก็มี Dominant ของตลาดเป็นอันดับ2นะครับรองจากตัว altcoin ครับดังนั้นราคา Ethereum ขึ้นหรือลงนั้นเนี่ย มีผลกระทบนะครับกับตัวสภาพคล่องในตลาดคริปโตด้วยกันเองนะครับกับตัว Bitcoin ด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ Ethereum ราคา Ethereum ใน หน่วย USDT นั้นเนี่ยก็อยู่ที่ระดับประมาณสัก 2,200 USD นะครับต่อ ETH นะยังสามารถที่จะยืนอยู่เหนือนะครับเส้น 20 weekly moving average ได้อยู่นะครับ Ethereum เองนั้นเนี่ยมีความสัมพันธ์กับการขึ้นลงดอกเบี้ยของเฟดอยู่เหมือนกันนะครับในอดีตที่ผ่านมาเราเห็นนะว่า ตัว Ethereum นั้นเนี่ยหลุดนะครับที่เส้น 20 weekly moving average นั้นเนี่ยเกิดขึ้นนะในช่วงที่เฟด มีการลดดอกเบี้ย ครั้งแรกนะ ตอนนี้เองก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าตอนนี้ตลาดมองนะว่าเฟดเนี่ยจะลดดอกเบี้ยครั้งแรกเกิดขึ้นในช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับดังนั้น ต้องมาดูกันนะว่า Ethereum จะทำซ้ำหรือเปล่านะครับจะหลุดนะที่แนว รับนะตรงนี้หรือเปล่านะที่เส้น 20 weekly moving average นะครับ แต่อย่างที่บอกถ้าเกิดเราดูเทรนด์นะโดยเฉพาะตัว Bitcoin Dominance นั้นเนี่ย ดูเหมือนเทรนด์จะ วิ่งขึ้นไปอยู่นะครับก็มีความเป็นไปได้ว่า Ethereum อาจจะหลุดนะครับลงมาตรงนี้ได้อยู่นะแล้วก็มูลค่าของตัว Ethereum เทียบกับตัว Bitcoin เองนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเทียบกับ cycle ที่แล้วนั้นเนี่ยดูเหมือนจะ มีความคล้ายคลึงกันอยู่นะครับ พยายามที่จะลงมา test นะที่แนวรับตรงนี้นะครับ2ครั้งนะครับ การลงมาบ่อยๆแล้วเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทำให้มีแรงส่งที่มีความเป็นไปได้ที่จะหลุดนะครับแต่ตอนนี้เองนั้นเนี่ยเราเห็นแล้วนะว่า Ethereum นั้นเนี่ยหลุดนะที่เส้น 20 weekly moving average นะ Ethereum เทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin นะครับ อาจจะเป็นเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นในช่วงนี้ก็เป็นได้นะครับแต่ว่าช่วงที่หลุดแนวรับจริงๆนั้นเนี่ยเกิดขึ้นนะในช่วง ที่เฟดนั้นเนี่ยมีการลดดอกเบี้ยนะประมาณช่วงนี้นะที่หลุดนะแนวรับ เส้นสีขาวตรงนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับตัวตลาดเองก็มองนะว่า เฟดน่าจะลดเดือน5นะดังนั้นต้องจับดูกันนะจับตาดูกันนะตั้งแต่ตอนนี้จนถึงเดือน5เนี่ย Ethereum จะหลุดแนวรับนะตรงนี้หรือเปล่านะ นั่นก็เป็นตัวเอาคอยตัวหนึ่งนะครับ Cardano เองนะตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณสัก47 เซนนะเกือบประมาณ48 เซนนะครับ ส่วน Cardano เองก็มีได้รับผลกระทบนะกับ ตัวการลดดอกเบี้ยของเฟดเหมือนกันนะครับ ในช่วง cycle ที่ผ่านมานั้นเนี่ยตัว ADA หลุดนะครับที่เส้น 20 weekly moving average แล้วเนี่ยเกิดขึ้นนะช่วงประมาณเวลาเดียวกันกับช่วงที่เฟดนั้นเนี่ยมีการ ลดดอกเบี้ยนะครับ ตอนนี้เองนั้นเนี่ยยังสามารถที่จะยืนอยู่เหนือนะเส้น 20 weekly moving average ได้อยู่นะครับแต่ก็ ดูเทรนนั้นเนี่ยก็มีเทรนที่ย่อตัวต่ำลงมานะครับอยู่เรื่อยๆอยู่นะ ต้องลุ้นกันนะครับเดือนพฤษภาคมนั้นเนี่ย ADA จะ หลุดนะแนวรับตรงนี้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ ADA เองในมูลค่าของตัว Bitcoin นั้นเนี่ย ดูแล้วนั้นเนี่ยก็เหมือนกับ cycle ก่อนหน้านี้อยู่เหมือนกันนะครับ อย่างตอนนี้นะครับอยู่ที่ระดับเส้น 20 weekly moving average อยู่นะครับต้องลุ้นกันว่าจะหลุดนะที่แนวรับตรงนี้หรือเปล่านะครับ โอเคนะก็เป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนๆฟังวันนี้ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนฟังเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากจะสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ